สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ เราพามาดูบรรยากาศย้อนยุคนะครับ ที่หลวงปู่สวงนะผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชม เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม อย่าเข้ามาดูเฉยๆนะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่สถานที่ที่หลวงปู่สวงนะครับ ตรงจุดที่ท่านดำนานะท่านผู้ชม ก็จะมีรูปปั้นของท่านนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็จะมีว่าวมีอะไรกันเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะไปขอตัวเลขกับท่านได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตามแอดมินมาเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขบนธูปที่มีคนมาจุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขที่เรามองเห็นจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เราไปดูตัวเลขพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหน ตัวเลขชัดเจนมากเลยนะท่านผู้ชม ที่อยู่บนธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะที่มีคนจุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็จะเป็น070นะท่านผู้ชมเนาะ070นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมซื้อ0770นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็มี3ตัวนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นตัวเลข070นะครับท่านผู้ชม ก็ตัดตัวซื้อก็0770นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็มีเท่านี้นะผู้ชมเนาะที่ทางเราเห็นนะผู้ชมเนาะถ้าซื้อ3ตัวก็070นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัดตัวเลขออกมานะผู้ชม ก็คือ0770นะผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม ทางแอดมินก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะที่เป็นช่องที่เราหาตัวเลขด้วยกันก็คือช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะเข้าไปกดติดตามกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับท่านผู้ชม อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมนะแล้วกดติดตามมาทางแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม กับช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะและอีกช่องหนึ่งก็คือช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ กดติดตามให้ทางแอดมินด้วยนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นก็จะเป็นตัวเลข 070นะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดตัวเลขซื้อนะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือ 0770 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่อง คนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่า บ๊ายบาย